กองทัพตั๊กแตนทะเลทรายโจมตีแอฟริกาตะวันออกหลายพันล้านตัว บุกกัดกินพืชผลการเกษตรตามทางผ่านจนเกลี้ยง นับเป็นการแพร่ระบาดของตั๊กแตนครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีของภูมิภาคเลยทีเดียว ติดตามไปกับเล่าเรื่อง นี่คือฝูงตั๊กแตนทะเลทรายหลายพันล้านตัว ซึ่งอพยพมาจากปากีสถาน โดยมาทางเส้นทางเยเมน และล่าสุดพวกมันมาถึงเคนยาและซูดานใต้ และพวกมันได้มาทำลายพืชผลการเกษตรในเคนยา สร้างความเสียหายหนักสุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี หลังสร้างความเสียหายแบบเดียวกันในโซมาเลียและเอธิโอเปียก่อนหน้านี้ โดยฝูงตั๊กแตนกัดกินทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยเฉพาะข้าวโพด ข้าวฟ่าง และถั่วฝักยาว เจ้าหน้าที่องค์กรอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ได้ออกมาเตือนถึงวิกฤตการณ์ทางด้านอาหาร เพราะในปกติชาวซูดานใต้หลายล้านคนก็เผชิญกับปัญหาความอดอยากมากอยู่แล้วจากสงครามกลางเมืองและยังกล่าวต่อที่ประชุมกลุ่มประเทศผู้บริจาคในกรุงไนโรบีเมืองหลวงเคนยาว่าการควบคุมที่ดีที่สุดขณะนี้คือการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงทางอากาศ ซึ่งต้องใช้เงินทุนดำเนินการประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สองพัน ล้านบาท เพื่อปกป้องกลุ่มประเทศแอฟริกาตะวันออกที่โดนตั๊กแตนโจมตีซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศที่ยากจนตั๊กแตนพวกนี้มีลำตัวสีเหลืองจัดแปลว่าพวกมันกำลังหาพื้นที่วางไข่ ในไม่ช้าตั๊กแตนนี้ก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ตั๊กแตนอันตรายมากในช่วง สามถึงห้า สัปดาห์หลังออกจากไข่ เพราะพวกมันบินไม่ได้จึงเดินหน้ากัดกินโดยไม่ย้ายไปไหน หลังจากโตเต็มที่พวกมันก็จะตายอย่างรวดเร็ว แต่พวกมันก็จะวางไข่ไว้จำนวนมากก่อนหน้านี้แล้ว และยังมีผู้เชี่ยวชาญได้ประเมินว่าแค่ตั๊กแตนทะเลทรายฝูงเล็กๆประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตร สามารถกินพืชผลที่ใช้เป็นอาหารเพียงพอสำหรับประชากรมนุษย์ สามหมื่นห้าพัน คนจนเกลี้ยงภายในเวลาวันเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นพวกมันยังขยายพันธุ์ได้เร็วมาก เอฟ เอ โอ จึงได้ออกมาเตือนอีกครั้งว่าถ้ายังไม่มีการควบคุมอย่างจริงจัง อีกไม่กี่เดือนมันอาจจะเพิ่มปริมาณสูงขึ้นถึง ห้าร้อย เท่า หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์หลายประเทศที่ได้รับผลกระทบก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายองค์กรที่เข้ามาร่วมมือกับภาครัฐเพื่อควบคุมภาวะฉุกเฉินนี้ไว้อย่างจริงจัง จนสถานการณ์อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยและนี่คือเหตุการณ์น่าทึ่งครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราเล่าเรื่องนำมาฝากทุกๆ